ค่ะนี่ก็ได้รับโอกาสนะคะรับความเมตตาจากอาจารย์ที่ปรึกษานะคะซึ่งให้ทุนมานะคะในการเรียนฟรีเนาะ อ่าแต่ว่านิดจะต้องแบบตีพิมพ์วารสารแบบนานาชาตินะคะซึ่งความยากคือมันต้องเป็นเรื่องใหม่นะคะที่ เอ่อมีสปีชีส์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะแล้วเป็นแบบนานาชาติด้วยการที่มันจะแอปพูฟได้ง่ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะคะ แล้วนิดเองก็ไม่ได้เก่งภาษาด้วยแล้วยังมีแบบ พื้นฐานปอตรีที่ต้องเรียนด้วยก็คือมีต้องเรียนปอทีปอตรีปอโททำแลบแล้วก็ต้องพยายามเร่งเอ่อเพื่อมีผลงานมารายงานผลนะคะทุกๆหกเดือนอีกด้วยนะคะก็เลยเป็นความกดดันนะคะแต่ก็พอมาย้อนถึงตรงนี้นี่รู้สึกขอบคุณมากๆนอกจากนี้นะคะนี่ก็ยังได้รับความเมตตานะคะให้ทุน แลกเปลี่ยนไปประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ อืมก็ได้ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นหนึ่งเดือนนะคะอ่ะก็ไปทำแลบกับคนญี่ปุ่นเลยอย่างคนไทยก็จะมีแบบว่าคนไทยเนี่ยมาทำแลบอ่ะก็จะมีคนญี่ปุ่นมาทำแลบที่ประเทศไทยก่อนนะคะตอนนั้นเมื่อปีห้าสี่เนาะเดือนกันยาเนี่ยคนญี่ปุ่นอ่ะเข้ามาทำแลบที่ประเทศไทยก่อนที่มอเกษตรแล้วก็พอมาเดือนพฤศจิกายนนะคะก็ถึงเวลาคนไทยนะคะไปทำแลบที่ญี่ปุ่นเนาะ คือ ของเราเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่เก็บตัวอย่างเองนะคะเก็บตัวอย่างแยกเชื้อ ไอเดนเชื้อนะคะแล้วก็ มาทดสอบสารออกฤทธิ์ต่างๆด้วยนะคะ แล้วแต่เราจะทำด้านไหนทำ biocontrol หรือทำ growth hormone อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะทำด้านไหนเนาะแต่นี้ก็ทำด้านเกี่ยวกับ ที่มันเกี่ยวกับเกษตรเหมือนกันนะคะและ แต่ของเขาเนี่ยเอ่อเอ่อของนิดเนี่ยก็คือไอเดนเนี่ยมันก็คือต้องมี พี ซี อาร์ อะไรอยู่แล้วนะคะแต่ของคนญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาจะมีเชื้อมาให้เลยแล้วเขาเนี่ยนำเชื้อไปทดสอบหาสารออกฤทธิ์เลยก็เลยที่คนอื่นเขาบอกกันว่าจบโทใช้เวลาสองปีของนิดไม่ใช่สองปีนะของนิดสี่ปีนะคะเพราะว่า เราต้องแยกเชื้อเองด้วยนะคะอืมแต่ของเขาเนี่ยคือเขาได้เชื้อมาแล้วเขาก็มาทดสอบนะคะ ค่ะก็ นี่เคยรู้สึกแบบว่าท้อจนขนาดแบบว่า เอ่ออยากคืนทุนนะคะเพื่อจะได้จบแบบง่ายๆเนาะเพราะจริงๆอ่ะเอ่อสามารถจบแบบ oral ได้นะคะนี่ก็ผ่าน oral มาแล้วเพราะว่าเราเคยเอ่อ สัมมนาเนาะกับที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะอืม แต่ทีเนี้ยเราไม่ได้จบแบบนั้นเราต้องจบด้วยการเอ่อตีพิมพ์วารสารนะคะอืมนี่ก็เลยโทรไปหาทางบ้านเลยนะคะแล้วก็ โทรหาอาด้วยนะคะ บอกว่าขอยืมนะคะ ขอยืมอากับพ่อนะคะ คนละแสนนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ทางบ้านก็ไม่ได้มีให้นะคะ คือถ้าจะมีเนี่ยก็คือต้องขายที่ นิดเองก็คิดว่า คงไม่ต้องขนาดนั้น คือเราไม่อยากแบบเป็นภาระใครนะคะ ไม่ต้องแบบถึงขนาดต้องขายที่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลย เอ่อ ในเมื่อไม่มีใครที่สามารถช่วยได้นะคะ นี่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น จะลาออกก็ไม่ได้แน่นอนนะคะ คือ ในเมื่อตัดสินใจแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จต่อให้มันยากแค่ไหนนะคะ แต่เราก็คือต้องทำยังไงให้ สามารถที่จะจบได้นะคะ อืม ทีนี้ก็ นิดก็มาทบทวนกับตัวเอง ว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราจะปล่อยให้ไปเรื่อยๆ ชิวๆ แต่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ อาจจะไม่ทันระยะเวลาทุน แล้วเราต้องหาเงินใช้ เรียนค่าเทอมเอง หรือเราจะเร่งให้มันจบตามกำหนดระยะเวลานะคะ อืม ทุกแป๊บเดียวแต่ทุกหนัก ทุกหนักทุกแป๊บเดียวกับปล่อยให้แบบชิวๆแต่ยืดยาวไปไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจบนะคะ นี่ก็เลยมาตัดสินใจเนาะ นี่ก็เลยเลือก เลือกที่จะแลกลุยนะคะ แล้วก็สู้กับมันนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ทำแลบหามรุ่มหามค่ำนะคะ จากเป็นคนที่แบบ เข้าแลบแป๊บเดียวนะคะ ไม่ ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ เริ่มเข้ามาแบบว่าอยู่ถึงตีสี่บ้างนอนค้างที่ห้องแลบบ้างนะคะ เพื่อ เอ่อขยันแอคทีฟมากขึ้นนะคะ หรือด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำให้แบบ หรือกฎจักรวาลเห็นเราขยัน ก็เกิดเจอสปีชีส์ใหม่นะคะ และนี้ก็เลยตีพิมพ์วารสารได้สำเร็จนะคะ ตอนนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า บอกตัวเองเลยนะคะ เป็นคติของนิดเลยก็คือไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ นอกจากไม่ได้ลงมือทำนะคะ ดีไม่ดีไม่รู้แหละ แต่ว่าขอแค่ได้ลงมือทำคุณก็ชนะตัวเองแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนั้นก็คือ สิ่งที่นิดได้มาค่ะ